คุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต ดูดวงโดยใช้พลังจิตนะครับ ผมนั่งสมาธิตั้งแต่สามขวบ แล้วก็มีฌานสมบัติ สามารถนั่งแล้วก็หลับลึก แล้วก็เห็นทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ เห็นการเคลื่อนไหว เห็นความคิด เห็นอารมณ์ และก็เห็นจิตใจของคนที่เปลี่ยนไปทุกๆขณะ แต่นั่นเป็นการเรียนรู้จิตวิทยา ความเป็นไปของอารมณ์ความคิดนิสัยของคน แต่มากไปกว่านั้นน่ะคือการเห็นอนาคตของคน การเห็นอนาคตเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราคิดบวก และเราพร้อมที่จะรับสิ่งสวยงาม แต่ถ้าเราคิดลบ เราก็มองโลกในแง่ร้าย และเราคิดว่าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ แน่นอนครับ ไม่มีอะไรสมหวังทุกอย่าง แต่ถ้าเราไม่คิดบวกเลยสักเรื่อง แล้วสิ่งบวกๆมันจะเข้ามาในชีวิตได้อย่างไร การดูดวงหรือการเห็นอนาคตของผม ถึงแม้บางครั้งผมจะรู้ว่าคนคนนี้จะต้องลำบาก คนคนนี้เขาจะต้องชดใช้กรรม ด้วยการทำงานหนัก ด้วยการต้องใช้แรงงาน ด้วยการต้องไปใช้หนี้สินแทนคนอื่น หรือหนี้สินของตัวเอง หรือบางครั้งก็มีกรรมก็คือได้ลูกหลานที่ไม่ดี บางครั้งก็มีลูกที่ติดยาเสพติด แต่การชดใช้กรรมนั้นมันหมดได้ ถ้าเรารู้อนาคต และอนาคตนั้นไม่ใช่วันนี้ แต่อนาคตของเราทั้งชีวิต การดูดวงของผมก็เช่นกัน ผมจะเห็นอนาคตของคุณผู้ชม ที่ผมเพ่งและมองด้วยตาที่สาม ตาใน ด้วยการถอดจิตของผม แล้วก็ผมก็เห็นว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไง เมื่อเราเห็นอนาคตที่มันไม่สุขใส แล้วมันไม่สดใสเลย มัน มันรู้ว่ามันไม่ดีแน่นอน แต่ผมมองข้ามอนาคตได้ เมื่อไหร่ที่ผมมองเห็นเนี่ย แน่นอนเขามีพื้นดวง ถ้าเขายังดำรงชีวิต วิถีชีวิตแบบเนี้ย เขาก็จะเป็นแบบนี้ อนาคตก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนคนบางคน เขาไม่เคยเจอผม ไม่เคยได้ดูดวง แต่ผมรู้จักเขาโดยบังเอิญ ผมเห็นอนาคตของเขาก็เป็นแค่ชาวไร่ชาวสวน ทำงานเลี้ยงลูก ลูกชาย แล้วก็อยู่กับท้องไร่ท้องนา นั่นคืออนาคตที่เขาดำเนินบนวิถีชีวิตแบบนั้น แต่เราเห็นอนาคตที่ข้ามอนาคต เห็นวิถีชีวิตอีกวิถีหนึ่ง ที่เขาจะไปได้ อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ ถ้าเขาได้เดินทางเข้ากรุงเทพ ถ้าเขาได้ทำพาสปอร์ต ถ้าเขาได้เดินทางไปยุโรป เขาจะเจออภิมหาเศรษฐี นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขา แต่ไม่มีใครชี้ทางอนาคตนี้ให้เขาไง เขาก็เลยย่ำอยู่กับที่ คุณผู้ชมอยากจะย่ำชีวิตอยู่กับที่ ด้วยความคิดของตัวเอง แล้วก็ดำเนินชีวิตไปบางบนวิถีชีวิตที่ถูกขีดเส้นด้วยชะตาชีวิตเหรอครับ ผมบอกให้เลยว่าคนเรา มองเห็นอนาคตตรงนี้ได้ระยะสั้น ชะตาชีวิตเราเลือกไม่ได้ แต่ผมข้าม ชะตาชีวิตมองไปอีกฝั่งโลกหนึ่ง หรืออีกด้านหนึ่ง ของโลกใบนี้ ที่ถ้าเขาไปยืนอยู่ถูกที่ หรือเขาได้ทำงานที่ใช่ เขาจะเจริญก้าวหน้า บอกไว้เลยว่าคนหลายคนเปลี่ยนชีวิตได้ถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วประสบความสำเร็จ บางครั้งวิถีชีวิตมันดึงให้เราวนลูปอยู่เรื่องเดิม ให้เราเป็นคนต้องมีชีวิตแบบเดิมๆเพราะไม่มีใครมาชี้นำให้เราเป็นจุดเปลี่ยน ทุกวัน เจอแต่เรื่องเดิมๆ เจอเรื่องของอสมมุติทำไร่ทำสวน ทำไร่ทำไร่ทำท้องนา ก็เจอแต่เรื่องเดิมๆปัญ